สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับวันนี้ พามาดู ร้าน ป้านะครับพอดี ร้านยายพินนะครับ พอดีมีต้นไม้มาลงใหม่ผมอยากรู้ว่า มีต้นใดมั่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวรอยายเดินมาแป๊บหนึ่งก่อนครับ น่าจะเป็นต้นนี้มั้งครับ อ๋อนู่นยายมาแล้วจะให้ยายวาง ยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ในต้นไม้ลงที่ลงใหม่ ต้นนี้ใช่ไหม
จ้า
กี่บาทนี่
อันนี้150จ้า
150 บาท
จ้า
ชื่อต้นอะไรครับ
เข็ม
ยายยกให้ดูหน่อยหนึ่งกระถาง150 บาท
กลมใหญ่
นี่ครับ ต้นดอกเข็มใช่ไหม
จ้าดอกเข็ม
หรือต้นเข็ม
เขาเรียกต้นดอกเข็ม
ต้นดอกเข็มครับเพื่อนๆ150 บาทนี่เขามีกี่สียาย
มีอยู่สีเดียว
มีปกติเขามีกี่สีไอ้ต้นเนี้ยรู้ไหม
มันมีสีแดงสีชมพูสีเหลือง
สีแดง สีแดงสีชมพูสีเหลือง
จ้ะ
ของยายมีสีแดงอย่างเดียว
ใช่ สั่งมาผิด ว่าไม่ได้สั่งคละกัน
อ๋อ จะเอามาอีกไหมไอ้สั่งคละกันอ่ะวันหลังใช่ไหม
จ้ะหมดรถนี้ก็จะเอามาอีก
อ๋อนี่ ยายทำอะไรหน่อย นู่น ลงต้นไม้ร้านยายเหรอครับ
ค่ะ
นู่นเพื่อนๆยายเดินไปนู่นหน่อยไปคุยตรงนู้น นี่ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ตรงนี้ก็ได้ค่ะยายมันร้อน
นู่นเลย
นี่ครับไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ไซเกาหลีค่ะที่สวย
กระถางกี่บาท
อันนี้อยู่กระถางต้นละ250
ต่อหนึ่งกระถาง250
ค่ะ
นู่นครับที่เขาลงใช่ไหมยาย
จ้ะนั่นแหละเขาลงเขากำลัง
ขายดีไหมต้นนี้
โอ้ขายดีมากเลยค่ะ
ขายดีที่สุด
ค่ะ
ในร้านต้นไหนขายดีสุดบอกหน่อย
คือไซเกาหลีค่ะ
ใส่เกาหลี
ค่ะเขาเอาไปทำเป็นรั้วบ้าน
อ๋อเขาเอาไปทำเป็นรั้วบ้าน
จ้ะ
เขาจะสั่งทีเดียว
ทีละ 20 30
กี่ต้น ต้นละ200เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เขาสั่งเยอะมาก
ตอนนั้น ตรงนี้เต็มใช่ไหมเนาะที่เราไปถ่ายตอนนั้นนี่โล่งหมดเลย
เต็มค่ะ เต็มหมดโล่ง
นี่นะครับ มีอันไหนมาใหม่ๆไหมยายเดินมาคุยหน่อย
ปากกากรง
เดินไปเลยครับ นี่ครับ เลยบิ๊กซีมา500 เมตรครับเป็นร้านแรกนะครับร้านยายพินนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้แถวจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ก็แวะมานะครับที่ร้านยายนะครับ วันนี้ก็จะมาดูต้นไม้ที่
ลงใหม่
ยายแกเอาลงมาใหม่
ค่ะปากกากรงค่ะ
ต้นอะไรยายนี่ ผกากรอง
ปากกากรง
เขาเป็นไม้แบบไหนไม้แดดไม้ประดับ
เป็นไม้เดดไม้พุ่มค่ะ
เป็นไม้แดดไม้พุ่ม
ค่ะ
นี่ครับเหมือนรังนกเลย
สวย
กี่บาทอันนี้
อันนี้250
250 บาทนี่เขามีดอกด้วยเพื่อนๆ
ดอกมีดอกสวย
นี่ครับอันนี้เพิ่งมาใหม่ๆ
ค่ะนี่
เราจะถ่ายเฉพาะไอ้ที่มาใหม่ๆนะครับ
ใหม่ๆมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย
อ๋อนี่ยายฝากมะพร้าวมาน้ำหอมพันเตี้ย
ค่ะลูกละ120
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้หมาก
อันนี้ 120อันนี้หมาก
จ้ะหมาก50
อ๋อ 50ราคาเดียวกันหมดไหมนี่
ค่ะ เดียวกันหมด
ลูกเท่าไหร่นะ
120
120ราคาเดียวกันหมดนี่นะครับ
มาดูหมากเหลือง
เดี๋ยวพาเพื่อนเดินมาดูก่อนครับ นี่อะไรยายเนี่ย
อันนี้หมากเหลืองค่ะหมากประดับ
หมากกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มันกินไม่ได้ค่ะประดับอย่างเดียว
หมากประดับ
ค่ะ
เขาซื้อส่วนมากเขาซื้อไปประดับแบบไหน
อันนี้เขาเอาไปใส่กระถางประดับโชว์หน้าบ้าน
อ๋อใส่กระถางประดับโชว์นะบ้าน
ค่ะสวยโฟมสวยมากเลยค่ะ
อ๋อเพื่อนๆ เขาเรียกหมากประดับ
หมากประดับหมากเหลือง
หมากเหลือง
ค่ะ
หมากเหลืองหรือหมากประดับ
นั่นแหละโคใหญ่มากเลย
อ๋อสวยงามกี่บาทยายนี่
อันนี้นะอันนี้150
150นี่ ไอ้ที่มาใหม่ๆเราจะพาเพื่อนมาดูนะครับ
สวย
เฮ้ยแต่มันสวยจริงเนาะยายเนาะ
จ้ะสวยมากเลยจ้ะ
อ๋อที่ ต่อไปยายก็ไล่แกะ
จ้ะไล่แกะเชือกออก
อ๋อไล่แกะเชือกออกแล้วก็เปลี่ยนกระถางไหม
ไม่ค่ะไว้อย่างนี้เลยยายก็เอาเชือกออกก็จะได้รดน้ำ
ไว้แบบนี้ใช่ไหม อ๋อ
ถ้าเราไว้เชือกมันจะความร้อนมันร้อนแรง
ต่อไปก็ไล่แกะออกนะครับเพื่อนๆนี่
ค่ะ ไล่แกะออก
150 บาทนี่ หมากเหลืองหรือหมากประดับนะครับ
หมากประดับ
มีอะไรมาใหม่ๆไหมยายพาเดินดูหน่อย
มีเหลือแค่นี้แหละอันนี้ก็เขาก็จะยกขึ้นรถมีดีโอเนี่ย
แล้ว ไอเนี่ย ของใครเนี่ย
อันนี้ ของเขา
ไม่ใช่ของยายเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
แกไม่ได้สั่งพวกนี้สั่งแต่พวกใส่
อ๋อ นู่นไซเกาหลีขายดีมากที่สุด
ไปดูอ่ะดูโมกอ่ะดอกเต็มเลยไปดูโมกลงใหม่
พาไปดูไอ้ต้นไม้ที่เขาชอบเอาไปทำรั้วหน่อยยาย
จ้ะนี่แหละ
มีอะไรมั่งที่ชอบทำรั้ว
มีไซเกาหลีกับโมก นี่แหละ
อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
โมกดอกเต็มเลยค่ะนี่เห็นไหมนี่มีแต่ดอก
อ๋อต้นโมกใช่ไหม
จ้ะเขาเรียกต้นโมกเลยมีแต่ดอกเลยค่ะสวยๆใช่ดอกมันจะหอมมาก
ที่เขานิยมเอาไปทำรั้วใช่ไหม กี่บาทนี่
อันนี้อยู่80 บาท
ไอ้นี่ขายดีที่สุดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ขายดี
แล้วไอ้ช่องที่สองนั่นน่ะ ไซเกาหลี
อันนั้นก็ไทรเกาหลีมาใหม่
กี่บาทช่องที่สอง
อันนั้น ที่สองนั้นต้นละ100
ต้นละ100
ค่ะอันนั้นต้นละ 200
ไอ้สูงๆต้นละ 200ไอ้200สวยเนาะยายเนาะ
สวยหนาด้วย
มันเป็นกำแพงได้เลยเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆส่วนมากคนนิยมซื้อไปทำกำแพงนะครับ
นี่เลย
เพราะถือว่าขายดีมากส่วนมากคนก็ซื้อไปคนละ
โอ้
30 ต้นเนาะยายเนาะ
จ้ะ30 ต้นนี่อย่างโมกนี้
นี่ โมงนี้
คนละ40คนละ30
คนละ30 40นี่อันนี้คือมาใหม่หมดนะครับเพื่อนๆนี่
มาใหม่หมดค่ะ ถ้าใครสนใจก็รีบมาเอาเด้อเดี๋ยวมันจะหมดก่อน
ถ้าใครสนใจก็รีบมาซื้อนะเดี๋ยวมันจะหมดก่อนยายบอก
อืม อืม
เนี่ยพอเพิ่งลงอันนี้เพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ลงยังไม่เสร็จ คนนิยมซื้อไปทำรั้วครับเพื่อนๆนี่ คนละ30 ถึง 40 กระถางเนาะยายเนาะ
จ้ะซื้อเยอะมาก
ถือว่าขายดีมาก
ขายดี
นี่นะครับสำหรับต้นโมกนะครับ แล้วก็ไทรเกาหลีเนาะยายเนาะ
จ้ะไส้เกาหลีก็ไส้เกาหลีลูกนี้มาสวย
เรียนเนี่ย
อันนี้
กี่บาท
550
4กระถางราคาเดียวกัน
ค่ะเดียวกันหมด
โอ้สวยงามมากเพื่อนๆ550นี่ครับสำหรับยางอินเดียดำนะครับ ยายแล้วเนี่ยอะไรชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้เรือนเศรษฐี
เรือนเศรษฐีกี่บาท
150
150 บาทเพื่อนๆนี่ เรือนเศรษฐี สวยเหมือนกันนี่นี่ครับ
สวยเห็นไหมน่ะเสือพรานน่ะที่
ครับ
ถ่ายตัวนั้นไปหมดแล้ว นี่ใหม่
อ๋ออันนี้ ลูกใหม่
ลูกใหม่
แล้วนี่อะไรต้นอะไรเนี่ย
กระดาษด่าง
ไหนแม่มันอยู่ต้นไหน
นั่นน่ะไม่มันเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ใช่
กี่บาทอันเนี้ย
อันนี้350
อันนี้350
จ้า
350
350สวย เห็นไหมหลอดเขาเนี่ยขึ้นสวย
นี่เพื่อนๆ310มีกระดาษด่างกี่ต้น ในนี้
เหลืออยู่3
อันนี้เท่าไหร่
เหมือนกัน350
310เหมือนกันอันนี้ล่ะ
เหมือนกัน
มันติดด่างยังยายเนี่ย
นั่นแหละมันเดี๋ยวมันก็ออกเลย
อ๋อเดี๋ยวมันก็ออก310เหมือนกัน
จ้ะเดี๋ยวมันก็จะออกหลอดใหม่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เหมือนกันกระดาษด่างลูกเล็ก
อ๋อลูกเล็ก
จ้ะ
มีอยู่4กระถาง1 2 3 4ราคาเท่ากัน
จ้ะ เหมือนกัน
ราคาเท่ากัน310แล้วนี่เสือพานล่ะ
เสือพราน250
เสือพาน210นี่ครับเพื่อนๆวันนั้นมาถ่ายมีเยอะกว่านี้ขายหมดไปยัง
หมดไปแล้วเที่ยวนั้น
มีคนบอกว่ามาจากดูจาก YouTube ผมไหมยาย
มีค่ะมีแต่ลูกค้า YouTube เยอะ มาจากที่ประโคนชัยนางรองลำปลายมาศอุ้ยมาทั่ว
อ๋อ เขาบอกว่าไงเขาเด็ก
เขาบอกว่ามาตาม YouTube ว่า ในร้านยายพินเขาก็บอกว่าอย่ามาเข้ามาเขาก็นี่แหละ
อ๋อ
เลยเขาก็พากันซื้อ
ยายไม่มีส่งออนไลน์เนาะ
ไม่มี
ยายไม่มีส่งออนไลน์ครับ
ยายทำไม่เป็น
ยายทำไม่เป็นต้องมาซื้อเอง
<laughs> ต้องมาซื้อเอง
อ๋อมีลูกค้ามาซื้อจาก
ยายทำไม่เป็น
YouTube เยอะ
จ้ะเยอะค่ะมาเยอะแยะเลย
ครับผม มาเยอะแยะนี่ครับ มาก็อยู่บอกเขาหน่อยว่าอยู่ตรงไหนอีกรอบหนึ่ง
อยู่ตรง โจอะไรยนต์ข้างสิริยันยนต์ มาทางบิ๊กซีก็500 เมตรก็ถึงแล้วจ้ะ
อยู่ร้านแรกนี่ ร้านแรกนะครับเลยบิ๊กซีมา500 เมตรอยู่ติดถนนดำเลยเป็นร้านแรก
จ้ะถึงร้าน
ชื่อร้าน
ยายพูดไทยไม่ค่อยแข็งหรอกเลย
อะไรยาย
ร้านยายพิน
ชื่อร้านยายพินนะครับนี่ มีต้นไม้อะไรมั่ง
ก็มีหลายอย่างค่ะมีบอกไม่ถูก
แต่มีไม้มงคล
ไม้มงคลแล้วก็ไม้ดอกแล้วก็
ไม้ดอกไม้ประดับ
ใส่ไม้ประดับ มีต้นมะม่วงมี
มีไม้ผล
ไม้ผล
แล้วก็พืชผักสวนครัว
จ้าพืชผักสวนครัวไม้ดอกก็มี
ครับมี
ทุกอย่าง
สวยงามมากนู่นข้างหน้าเดินไปดูหน่อยยาย
จ้ะ
ข้างหน้าน่าจะมาใหม่
นั่นแหละอโลฮา
แล้วที่ถือนั่นอะไรน่ะบอกหน่อย
อันนั้นเขาเรียก
บอกหน่อย
ม่วง
ม่วงมงคล
มัวมงคล
ค่ะ
กี่บาท
150
150 บาท
นี่ต้องมองหน้ายายก่อนเพราะคนนี้ไม่รู้ราคาแน่นอนเลย
ไม่ค่อยได้อยู่ขาย <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่ขายต้องมองหน้ายาย
มาฝั่งนี้ นี่อะไรยายต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ต้นคอสมอส
คอสมอส
จ้า
กี่บาทนี่
10 บาท
ทำไมชื่อเป็นอังกฤษ
ก็ชื่ออังกฤษเนาะ
ไม้จากประเทศไทยและอังกฤษเนี่ย
ไม้ไทยนั่นแหละแต่เขาตั้งชื่อคอสมอส
คอสมอสเขามีดอกสีอะไรมั่ง
มีสีขาวสีชมพูสีแดง
สีขาวสีชมพูสีแดงและนี่สีอะไร
จ้ะ อันนี้สีม่วงม่วงอ่อน
อ๋อม่วงอ่อนอ๋อแต่เขามีหลายสีใช่ไหม
ๆจ้ะ
กระถางละเท่าไหร่นะ
10 บาท
50
10 บาท
กระถางละ10 บาท
เออ
กระถางละ10 บาทเพื่อนๆผมต้องถามย้ำเพื่อยายบอกผิด10 บาทใช่ไหม
จ้ะ
ว้ากระถางละ10 บาทเพื่อนๆ
นี่บานชื่นก็มีเด้อค่ะไอ้
ถูกสุดอันนี้แล้วมั้งเนี่ย10 บาทไหมใช่ไหม
จ้ะ ใช่
อันนี
ไอ อันนี้คุณนายตื่นสายกระถางละ50
้ แพรเซี่ยงไฮ้ป่ะน่ะ เป็นดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
โอ้50 บาทเองเพื่อนนี่
ใหญ่มาก
นี่ยายถือดิถือไหวไหม
ไหว นี่จ้ะ
50 บาทผมว่าคนซื้อเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
จ้ะ
เพราะมันเป็นกระจุกเลยเป็นพุ่มเลยครับ
นั่นแหละเพราะว่าไม้ตัวนี้มันเลี้ยงง่าย
ครับนี่ โอ้แต่นี่เป็นพุ่มสวยเลยเนี่ยนอนยายเนาะ
นะ
50 บาทเอง นี่เหลืออยู่4 กระถางแค่นั้นแหละ แล้ว
ดาวเรืองดาวอะไร
ดอกอะไรยายเนี่ย
อันนี้บานชื่นค่ะ
กี่บาท
บานชื่นนี้ยายขาย15 บาท
15 บาทต่อหนึ่งกระถางบานชื่นก็สวยครับ
อ่า จ้ะ
โอ้ มีหลายดอกมีหลายสีเนาะยายเนาะ
มีหลายสีค่ะ
15 บาทมีหลายสีมาก ให้ดูอันนี้หน่อยอันนี้กี่บาทนี่ ดาวเรือง
อันนี้ดาวเรือง15 บาท
สวยงามมากเลย
ค่ะ
นี่ยายยกให้ดูหน่อย นี่ดูความสูงเขาเนี่ย
นี่ค่ะต้นสวย
15 บาทใช่ไหม
15 บาท7 ต้นร้อย
15 บาท4 ต้นร้อย
7 ต้น
7 ต้นร้อย
ค่ะ7 ต้นร้อย
15 บาท 7 ต้นร้อยนี่ สวยจริงดอกเขา แล้วไอ้ตรงกลางนู่นน่ะอะไรดอกอะไร
อันนี้เขาเรียกกระดุมทอง
เรียกอะไรนะ
เขาเรียกต้นกระดุมทอง
กระดุมทองกี่บาท
ค่ะ 15 บาท
15 บาทอันนี้เขาจัดเป็นไม้อะไรแบบนี้
จัดเป็นไม้เหมือนดาวเรืองนี่แหละ
ไม้แดดหรือไม้ประดับ
จ้ะไม้เดชไม้เดชประดับด้วย
อ๋อไม้แดดไม้ประดับด้วย15 บาทถือว่าถูกมากเลยนี่ครับอันนี้ก็ต้นละ10 บาทไม่เคยเห็นจะได้ค่าดินไหม10 บาทเนี่ย
<laughs> นั่นแหละถึงว่า
ฮะยาย ขาย10 บาทมันจะได้ค่าดินไหมเนี่ย
โอ้ใครนี่ก็ให้ยายสัก15ก็ได้
10 บาทยายเอา10 บาทพอเนาะ ยายมาดูอโลฮาหน่อย อ๋อนี่ ไอ้นี่ก็เพิ่ง นี่สงสัยเพิ่งลงมาใหม่แน่นอน
จ้ะเพิ่งลงมาใหม่
อ๋อเพิ่งลงมาอยู่ฝั่งนี้ก็มี
จ้ะ
50 บาทเอง
เนี่ยลูก
นี่อโลฮา มีลูกเล็กเขาไหมยายอโลฮา
มี ลูกเล็กก็มีเยอะยังไม่ได้
ไม่ใช่กระถางเล็ก ที่ยายจะขายเป็นกระถางเล็กอ่ะหรือมีแค่3 กระถางนี้
อ๋อ มีแค่ 3ยังไม่ได้แยก
กี่บาทอันนี้
อันนี้350
350 บาทนี่ โอ้ต้นใหญ่ลูก
ลูกเยอะ
อันนี้ล่ะ
ไอ้ตัวนี้นะ ลูกขายทั้งลูกทั้งแม่ก็500ค่ะ
โอ้ต้นนี้500ต้นนี้ โอ้ ต้นเขาใหญ่มากเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เนี่ย500 บาทนี่อันนี้เล็กลงมาหน่อย เล็กลงแต่มีลูกกี่บาท
ลูกก็ขึ้นเลย
ครับกี่บาทยายเนี่ย
อันนี้นะ อันนี้250
210อันนี้ 350อันนี้
จ้ะ อันนี้500
500อันนี้ก็310ก็มีลูก 3-4 ลูกนะครับ เอาแล้วอันเนี้ยกี่บาท
อันนี้300
300ส่วนมากจะมีลูกเยอะมากเลย
ค่ะ
ยายมีสูตรดินไหม
นี่ค่ะ
ยายเอาดินอะไรใส่มั่งบอกหน่อย
ใส่ดินก้ามปูค่ะ
กามปูอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยไอ้นี่เขาอยู่ในน้ำได้เนาะ
จ้ะ
นี่ครับแล้วแบ็คเมจิกกี่บาท
เม็ดจิก150
150 บาทนี่ ยายไม่ได้หยุดสงกรานต์นี่
ไม่ได้หยุดเลยจ้ะ
แล้วทำไมไม่ปิดสงกรานต์มั่ง
กลัวขาดรายได้
อ๋อยายกลัวขาดรายได้แบบนี้ก็มีอีก
ค้าไม่มีของไม่มีของจะซื้อ
อ๋อยายไม่กลัวขาดรายได้นะครับ ไม่ยอมปิดสงกรานต์ครับยายเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
เปิดตั้งแต่6 โมงปิดประมาณ1 ทุ่มค่ะ
6 โมงเช้า6 โมงเย็นใช่ไหม
ค่ะ ถึง6 โมงเย็น
6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มเปิด
ค่ะปิด
อ๋อเปิด6 โมงเช้าถึง1
<laughs>
ทุ่มเพื่อนๆไม่ใช่เปิด6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะชั่วโมงเดียวก็ปิดนะ
นี่
เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดอีก
เนี่ยเดฟกระเป๋านี่ก็สวยค่ะ
กี่บาทไอเนี่ย
อันละ5อันนี้อันละ80
ชื่ออะไรนะ
เดฟกระเป๋า
เล็บ
เดฟ
เดฟกระเป๋าเพื่อน
ค่ะนี่มันจะออกกระเป๋าเนี่ยมันจะออกกระเป๋าแบบนี้
อ๋อนี่ ยายบอกว่ามันเป็นกระเป๋า
จ้ะ
อันนี้คือดอกหรืออะไรของเขาเนี่ย
กระเป๋าค่ะ
เป็นกระเป๋า50 บาทใช่ไหม
กระเป๋านี้เนี่ยทั้งกระถางเนี่ย 80
ครับ 70
80
80โอ้ผมฟังลดให้ตลอดเลย80นี่
<laughs>
สวยจริงนี่เขาเป็
80
นกระเป๋าเพื่อน
เป็นกระเป๋า
เดฟกระเป๋านี่
นี่น่ะ ค้าขายดีนะเดฟกระเป๋าน่ะคนที่ขายกระโปรงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยขายดี
อ๋อ
เอาเดฟไปด้วย
ยายแนะนำว่าใครที่ขายกาแฟขายอะไรก็เอาไปแขวนหน้าร้านเหมือนแบบเป็นกระเป๋าเก็บเงินใช่ไหมยาย
ใช่ ใช่
อ๋อนี่
เนี่ยเดฟกระเป๋านี่ถ้าค้าขายน่ะเก็บเงินเก็บทองได้ดีมากเลยค่ะ
เดฟกระเป๋า อ๋อมันเป็นกระเป๋าเนาะยายเนาะ
จ้ะถ้าเลี้ยงได้กระเป๋าเยอะๆนะยิ่ง ดีเลยค่ะขายดีมากร่ำรวย
70 บาท นี่ครับ
80
80 บาทเพื่อนๆลูกข้างบนล่ะกี่บาทน่ะ
<laughs> อันนี้ตุ๊กตานี่80ตุ๊กตาปลา
80 มีชื่อไหม
อันนี้เขาเรียก
ไม่ใช่มี
เด็บเหมือนกันเลยค่ะแต่เด็บใบใหญ่
มันจะมีกระเป๋าออกมาไหม
ไม่มีมีแต่ปลา
จะไม่มีกระเป๋ามาแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ ไอ้นั้นเด็บก็เรียกเด็บปลาไอ้นี้เด็บ เด็บ เด็บใบใหญ่แล้วเด็บมีปลา
อ๋อเด็บใบใหญ่ นี่ครับกี่บาทนะ
80
80วันนี้ได้ปลาแล้ว
ได้ทั้งปลาด้วย ปลากินไม่หมด
ได้ ไอ้กระดิ่งกระดิ่งด้วยครับเพื่อน
ได้กระดิก
แต่กระเป๋าเนี่ยสวยเพิ่งเคยเห็นนี่ แต่อันนี้อยู่เต็มเลยกระเป๋านี่
นั่นแหละมันกระติง
สวยจริงไอ้ตัวนี้แปลกมากเพิ่งเคยเจอ
มัน เป๋า
นี่นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ก็แวะมานะครับที่ร้านยายนะครับ มีครบทุกอย่างดิน แล้วก็กระถาง แล้วก็ไม้แดดไม้ผล ไม้ประดับ ไม้มงคล
ไทย
มีหมดครบทุกอย่างหน้าตาก็กำลังรดน้ำนะครับ ร้านก็เปิด6 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับนี่นะครับ ทางก็นี่ติดถนนดำเลย นี่ครับเลยบิ๊กซีมา500 เมตรเป็นร้านแรกร้านยายพินนะครับ แกไม่มีส่ง
มาอยู่อยู่หัวมาเลยค่ะ
ออนไลน์นะครับ ป้ายายแกไม่ได้ส่งออนไลน์ก็มาซื้อเองที่ร้านนะครับนี่นะครับ
ยายไม่รู้จะส่งออนไลน์หรอก
ยายแกส่งออนไลน์ไม่เป็นครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ